โอ้ยสาวไปเด้อผู้ใดสิจะได้เงินเดือนก็ได้
ปาดโถ พี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นส่อนฮวกเด้อ
เออ อดว่าแน่
มาเบิ่งยายกุหลาบส่อนฮวก
ต้องการฮวกของยายกุหลาบ
สิพามาเบิ่งเพิ่นส่อนฮวกมื้อนี้ เสร็จละ
มาหลายคน เขาไม่ขอกินอยู่เนี่ย มามื้อหมู่
ปาด
หลายดอก มันสิเบิด
พุ่นน่ะ โอ้ย ยายกุหลาบได้หลายแท้ ปาดโถ มาซุมื้อ พวก
ออกมาได้พี่น้องเอ้ย
มาเด้อ ฮวกหลาย ฮวกหลายมื้อนี้
ฮวกหลาย ฮวกหลาย ได้พุ้นละคู่แล้วติ
ได้พุ้นละเกิ่งคู่แล้ว พุ่นน่ะ เป็นขาแล้ว ก็มี
เป็นตัว
ปาดโถ ทางนั้นคือนั่งอะนะ เมียติ
นั่งไว้ที่ละข่อยซุมื้อ